สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น ต้องบอกว่าวันที่ผมอัดคลิปเนี้ยก็คือเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ของซองใหม่เนาะ Into the Emerald Dream นะครับ ก็เรียกว่ามีต้องบอกว่า meta มันเริ่มอยู่ตัวแล้ว meta เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ ว่ามันจะไปในทิศทางไหน deck ที่แบบ deck ที่เก่งๆเนี่ยมันมีออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ deck พวกล่างๆ ก็กำลังมีปรับตัวกำลังมีอะไรขึ้นมานะครับ เพราะงั้นคลิปนี้ผมจะเอา deck ที่แบบเป็น deck top three แล้วกัน เป็น top tier เลยที่แบบเป็น top tier 3 deck นะครับมาแนะนำกันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ถ้าคิดจะเติมเกมแล้วก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับ ครบจบทุกการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม AFK Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็ค หรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบีสวยๆใน TFT ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือไลน์แอด YADA Game Center ได้เลย รับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย 100%แน่นอน ถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ deck แรก Location Warlock ก็ Location Warlock ก็เก่งมากๆ win rate เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย วันที่ 3 แล้วอ๋อต้องบอกว่าจริงๆ deck มันอยู่ตั้งแต่วันแรก แต่มันเปลี่ยน list นิดหน่อยพอวันที่ 2 มาเปลี่ยน list นิดนึงให้แบบเข้าที่มากขึ้น แล้วเมื่อวานก็คือวันที่ 2 ของ meta ก็คืออยู่อันดับ 2 วันนี้วันที่ 3 อยู่อันดับ 1 ส่วน Egg Hunter เมื่อวานอยู่อันดับ 2 วันนี้อยู่เอ้ยเมื่อวานอยู่อันดับ 1 วันนี้อยู่อันดับ 2 นะครับ แล้วก็ Zerg Discover Hunter ก็อยู่top three มาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ 3 เท่ากับว่าผมคิดว่า deck อย่างไอ Zerg Discover Hunter เนี่ยค่อนข้าง prove แล้วว่า deck มันเก่งจริงนะครับ แล้วก็ใน top 5K เนี่ยมี deck ที่เพิ่มขึ้นมาอีก deck หนึ่งก็คือ Terran Shaman Terran Shaman เนี่ย โห sample size น้อยนะ ต้อง min 100อะจำนวนคนเล่นน้อยนะครับ ก็ deck มันจะเป็นแบบ deck defense เลยนะครับ เป็น defense แล้วก็มี mill มืออีกฝั่งด้วย เพราะว่ามันมีใบนี้นะครับ มีพลากายเอามาจั่วนะจั่ว3 boss player จั่ว3คือให้อีกฝั่งมันจั่วล้นไปเลย อะไรงั้นพยายาม mill deck อีกฝั่ง mill deck ฝั่งเพราะว่า deck มัน defense ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ deck เรามี Insidious เพื่อเอาไว้shuffle ไอ้ใบระเบิดเข้า deck นะครับ ก็ถ้าใครชอบ control ก็ดูอันนี้ดูจะเป็น control มากที่สุดแล้วในตอนนี้ที่เล่นได้นะ ส่วน DK เนี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ยอ๋อต้องบอกว่าวันแรกมันอยู่ดับบนๆเลย แต่ว่าวันนี้ก็คือมาลงมาตรงนี้แล้ว ส่วนตัวเท่าที่ผมลอง DK ผมยังรู้สึกว่า DK มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ แต่คนก็เล่นเยอะนะ ผมเห็นคนลองเยอะ คนยังลองเล่นกันอยู่ ยังลองจะทำมันให้เก่งอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Protoss Rogue นะครับ Protoss Rogue ก็เป็น deck aggro ส่วน Priest ตรงนี้ก็เป็น deck aggro เหมือนกัน ผมดูตรงที่ win rate ประมาณ 52 ขึ้นไปแล้วกัน Armor DH เนี่ยตกลงมาแล้วเห็นไหมครับ Armor DH วันแรกโหวันแรกมันอยู่ที่1อ่ะ Armor DH วันแรกแบบโคตรเก่ง แบบเวอร์มาก Armor DH วันแรก แต่ว่าณตอนนี้วันที่ 3 แล้วมันก็หล่นลงมาไกลมากๆแล้วนะครับ จากตอนแรก 60% win rate ตอนนี้ร่วงมาถึง 51 แล้ว ก็ deck อ่อนลงเห็นได้ชัด ถ้าเราลองดู 1K 1K Armor DH 49.9 แล้ว ถ้าเป็น top เท่ากับว่า top Legend ไม่เล่น DH กันแล้วนะครับ เพราะงั้นเราจะไม่จำเป็นที่ต้องเล่น deck ที่ counter DH แล้วอย่าง Imbue Hunter พอ DH น้อย DH น้อย Imbue Hunter ก็จะ drop ลงนะครับ ก่อนหน้านี้ Imbue Hunter มันจะเด้งขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่ามันสู้ DH ได้เนี่ยแต่ DH น้อยก็คือ deck counter DH ก็คือไปเลย ตกไปเลยนะครับเดี๋ยวเราลองที่ Location Warlock ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเป็น Rogue ไง เป็น Rogue นี่ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ เวลา Warlock เจอนะ ต้องพยายามแบบเคลียร์บอร์ดเขาให้ได้นะครับ จริงๆเก็บใบเคลียร์บอร์ดดูค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่าถ้าเรานั่งเก็บแต่ใบเคลียร์บอร์ดก็เท่ากับเราแพ้ไปเลย <laughs> คือสุดท้ายแล้วเราต้องแบบพยายามเล่นของเราอะสุดท้ายเราไม่ใช่ Warlock control ที่แบบจะมานั่งเคลียร์บอร์ด เราต้องเล่นของบอร์ดของเราด้วย คือถ้าเราทำ board Giant ของเราได้เราก็ชนะเขาได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเก็บใบเคลียร์บอร์ด แล้วเรานั่งเคลียร์บอร์ดเขาไปเรื่อยๆอะเราก็ไม่ชนะเขาอยู่ดีนะครับ เพราะงั้นก็ อย่าเลย โอ้ location 2ใบ turn 2มีมอนลงนะครับ ถ้าเขาลงอะไรมาเราไป rush trade ได้ แล้วเขาลง โอเค ก็ถือว่า rush trade ได้นะครับ แถมมีตัวมาเกาะบอร์ดไปด้วย ถือว่าดีใบนี้ ใบนี้เก่งมากนะ มัน rush trade ได้แล้วแบบมีตัว reborn มาเกาะบอร์ดอะคือมัน3ชีวิตอะใบนี้เท่ากับ3ชีวิตเลยอะมีตัวมา trade รอแบบมีตัวมารอ trade ได้ แล้วแบบ turn 3มีอันนี้หรือว่าจะมาจั่วก็ได้ อะไรอะโอ้ติดอาวุธว่ะวิธีเล่น Location Warlock ก็ไม่ยาก จริงๆ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ลง location เยอะๆ กด location ตลอด กดไปเลย คือบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ยพี่ไม่รอกดตอนเขาลงบอร์ดหรอวะ ค่อยเขียบเผาบอร์ดเขาด้วยอะไรเงี้ย เราได้ trade ง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วมันไม่จำเป็นนะ เพราะว่ายิ่งเราระเบิด location ไวอ่ะ เราก็มีตัว 88 มา rush ได้ไว เพราะงั้นจำเป็นสุดก็คือเราต้องรีบให้ location เรามันเสร็จไวๆนะครับวิคอยอะไรอ่ะโอ้โห turn หนักเลยดิ
Annihilation commencing.
มันเล่น turn ใหญ่เลยว่ะ turn นี้มันเล่นใหญ่เลย อดทนไปก่อนเรา โอเค turn หน้าเรามีตัวนี้มา rush นะครับ แล้วก็มีจั่วด้วย น่าจะพอเคลียร์ได้อยู่ถ้า turn นี้ไม่โดนหนักมาก โอเคโอเคโคโรนาบูท พอแล้วน้องกดมีดไป กดมีด กดมีดพอแล้วกดมีดกดมีดพอแล้วบอร์ดเยอะแล้วเดี๋ยวโดนระเบิดบอร์ดนะ บอร์ดหลอกมันมีใบระเบิดบอร์ดนะ กดมีด ไม่ต้องลงแล้วหยุด ตีหน้ามาแล้วหยุดหยุด <laughs> หยุด อย่า อย่าหยุด โหยิงหน้าเลย
Now this is treasure.
โอ้เล่น turn ใหญ่เลยดิ เฮ้ยอะไรอะ ชี้ location ได้ด้วยเหรอ โอ้โหมันเล่น turn ใหญ่จัด โอ้มันดุเดือดเลย turn นี้ โอ้โห turn นี้พี่เล่นเดือดเลยนะ No bro เรายังไม่ใช้ใบนี้นะผมว่าเราน่ายังรอดได้อยู่นะครับ จากการที่เรามีฟีดอันนี้แล้วก็ฟีดไป แล้ว turn หน้าเนี่ยเรามีก๊อปอันนี้แล้วเรายิงอันนี้เรามีอาร์ตลิสมารัดได้ตัวหนึ่ง มารัด trade ได้
Now this is treasure.
วิ่เยอะจังกับพี่ครับใจเย็นน้อง มาอีกอะ เรามีฮิว8อยู่นะครับ no สน no care no ทุกอย่างเลยวะมันใส่ไม่หยุดเลยวะ โอ้มันใส่หน้าไม่หยุดเลยครับใจเย็นเนาะ ใจเย็นครับเบาๆ ค่อยๆคุยกัน โอ้มันใส่ไม่หยุดเลยอะ พอแล้วกดมีดไปกดมีดตีหน้าไป1 damage ตรงเนี้ยไม่ได้กดมีดเดี๋ยว one off นะ กดมีดพอแล้วน้องเร็ว กดมีดพอแล้วครับ โอ้คอยด้วย สี่มานาอะไรวะเฮ้ยอะไรอะชี้หน้า ยิงหน้าเลย ชาโดเต็บแล้วชาร์จต่อโอ้โหแล้วกดมีดเหรอ กดมีดไม่ได้มัน1มานะเอ้าเก็บไว้ไอ้นี่เก็บไว้บนมือไง ไอ้นี่เก็บไว้บนมือแล้วกดมีดเอา damage ทุกเม็ดทุกหน่วยไง โอ้โห
So many memories.
ฮีน เราจะรอดได้ไงวะอันนี้มีฮิวเนาะ นี่มีฮิวอยู่นะ กิฟต้าเนี่ยกิฟต้ามีฮิวใช่ไหม12 health อะ ถ้าเราฮิว12นี้ได้เรารอดได้อยู่นะ เฮ้ยโหหยุดยิงทีครับฮัลโหล ยิงไม่หยุดเลย แล้วมันมีอาธานิตปะ มันมีอาธานิตแน่เลยว่ะ <laughs> มันมีอาธานิต6 damage ตรงนี้แน่เลยว่ะ สัมผัสได้เลยอ่ะว่ามันมีอ่ะ เรา lethal ได้ไหมวะ เรามี15นี่ยิงอีก3 18 lethal ไม่ได้ดิ ต้องหาของเท่านั้นและหาฮิว <laughs> ไอ้น้องโดนพี่ละ ขออนุญาตครับ ฮีน <laughs> สดชื่น ผมว่าเขามีอาธานิตเว้ย เพราะว่าเขาจั่วโคโนบุตไป แล้วเขาแบบ7 mana พอดีแล้วเขาเซต6ไงเขา set lethal ผมเมื่อกี้ เขาก็ฮีนคืนเขาโดนอีก6จบนะ อันนี้ก็คือความเก่งของ Location Warlock คือ มันสามารถเรียกไอ้ตัวอันตริสมารัดได้แล้วมันก็มีใบนี้มาก๊อป Location ได้อีกนะแล้วก็แบบมีฮิลตัวเองด้วย มันค่อนข้างครบเครื่องนะถ้าถามผม ประมาณนี้ เจอดูอิดว่ะ โหโอทอดูอิดปะเนี่ย
The forest fights back.
By fang and claw!
จั่วมาเป็นอัตลิส โอ้โหเยอะไปครับพี่ <coughs> ที่จริงเรา set board ออนอันตริสยิงก่อนเอาฮาริสยิงก่อนได้นะ ดูอิดมีแค่สวายปะกับไปใบไล่2ที่เคลียร์ เราเซตเลย เราเซตละ เดี๋ยวเจอกัน ประมาณ turn 4อ่ะ ไม่ก็บังคับว่าเขามี turn ที่เขาต้องจ่าย swipe แทนที่เขาจะ ramp เขาต้องมาจ่าย swipe อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ใบนี้มันเยอะจัง
Shaking a stir.
ดูอิดไม่มี heal นะ เพราะงั้นแบบผมหยิบใบยิงมาเลย turn นี้มีทั้ง ramp มีทั้ง swipe ของเขาอะ แต่มือเราแย่อยู่เนี่ย มือเราแบบไม่ได้ discover อะไรเลยอะ curve ดีสุดของ Hunter นี้ก็คือต้องจั่วไอ้ใบเนี่ย Regen อีซัชไนเอลเนี่ย อุ้ย กดกลับว่ะ ว้า เดี๋ยวรอเซตทีเดียวแล้วกัน
Thirsty for more!
Location เต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ turn หน้าผมว่าผมต้องให้ Hydralisk ทิ้งทีนึงละ นะครับ ไม่งั้นเราแก้อะไรตรงนี้ยากมากเลย เดี๋ยวเราให้ Hydralisk ไป turn หน้า เอานี้ trade ได้ trade ได้แล้วเรา Hydralisk ได้เรามีอันนี้ลด Battlecry ได้นะครับ turn หน้ายิงจิ้วๆละ เพราะว่ามือเราไม่มีเล่นอย่างอื่นนะครับ ก็ถ้าหลังจากยิงจิ้วๆเสร็จแล้วเรามี Discover ได้ใจแอนมาคือ perfect มาก เพราะว่า turn นี้เราจะกด turn หน้าเราจะกด Hero Power แบบเยอะมากๆ โอ้โห โจทย์แต่ละใบครับ
Thirsty for more!
Time moves quickly.
เจ็บหนักอยู่ดูอีดอะสวายก็เคลียร์บอร์ดนี้ไม่ได้นะ <laughs> สวายก็ยังเคลียร์ไม่ได้นะบอร์ดเนี้ย เพราะว่าผมรับเลือดมา <coughs> แล้วนี้ Discover ได้ Giant Charge ได้ปะ Discover เจอ Giant Charge อันนี้ได้ปะไม่ก็เจอ Hydralisk ใบ เขาไม่น่าเคลียร์ตรงนี้ได้ถ้าเขาเคลียร์ได้ก็อย่างมากแค่ตัวนี้ปะ Discover ได้ Hydralisk อีกใบหนึ่ง สวายอยู่ดีโอเค เขาจะแรมละ เขาแรมแล้ววะเขาแรมแล้ววะ โหเพิ่งมาพี่ ไฮดราลิต ได้อยู่ ไฮดาลิตไฮดาลิต <laughs> จิ้ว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 Discover Hunter ที่ไม่ได้ Discover เลย แต่มันมีวิธีเล่น2แบบไง Discover Hunter มันมีทั้งแบบ Discover หรือว่าจะแบบตั้ง Zergling รัวๆ แล้วก็ Hydralisk ยิงก็ได้ โอ้โห แล้ว Egg Hunter เจออีริดันเลยไง
I hear the call of the wild.
ตั้งบอร์ดไงวะเนี่ย ทำไมต้องเก็บสู้กันวะ มือมันช้าว่าถ้าเก็บใบเนี้ยแต่ว่ามันก็เอาไปตั้งได้นะ ลองเก็บดูแล้วกันนะ แบบยิงไปเลยอ่ะเทิร์นหนึ่งอย่างน้อยเรามีมอนอ่ะ มีมอนให้อุ่นใจ แต่ turn สองไม่มีอะไรเล่นครับตอนเนี้ย turn สองมีแค่ใบนี้เอง โอ้โห หนัก มัน turn 3หมดเลยดิ เก็บ3แล้วมันจั่ว3-3อันนี้ถือว่าหนัก จั่วหนักอยู่เอ้ยโหเขากดกัด2 turn ว่ะ ไอตัวนี้มัน stick board ดีอะ เพราะว่าผมมีรีออกแล้วด้วยแหละมีรีออกแล้วแบบเอาเก็บไว้ stick board ได้อยู่ อ้าว โอ้โหระเบิดเลย ระเบิดเลยอย่างนี้เจออีกตัวหรือเปล่าครับเนี่ย แต่มันไม่เต็ม curve ว่ะ ถ้าอยากเต็ม curve turn นี้เหรอ เพราะ turn หน้าผมมีโอกาสโดน taunt นะผมต้องเอามิชาไว้ตี taunt เขา taunt 3-4อ่ะ มัน4 mana นี่ไงเพลาไว้แล้วอันนี้เพลาไว้แล้วนะครับ ก็ได้เป็น aggro อ่ะไข่ hunter นะครับ นี่ยังไม่ได้ลงไข่อะนะ แต่คือมันก็มี play แบบ aggro ก็คือแบบตั้งบอร์ดไปจริงๆจริงๆไข่มันก็คือเอามาเพื่อ aggro นั่นแหละเพราะว่าตัวมันแบบตัวมันใหญ่ไงเวลามันฟักไข่มาได้ ฮะ ไม่เป็นไรครับบอร์ดยังอยู่นะ ไอตัวนี้มัน stick board ดีไอม้าเนี่ย ก็ดีที่ turn นี้เขาไม่ได้มีชุบไม่ได้มีอะไร โอ้ไม่กดกัดด้วยนะ อ่ะลงไป เคลียร์บอร์ดต่อปะล่ะ <laughs> ให้เคลียร์บอร์ดต่อปะล่ะให้เคลียร์เลย <laughs> เคลียร์มาไข่ออกนะ88นะ มันไอ้44 2ตัวนะเป็น8นะ อันนี้ผมมี1 damage อันนี้2จบ2 mana Demon Hunt ไม่น่าทำอะไรบอร์ดนี้ได้ละ คือต่อให้เคลียร์ได้มันก็แบบต่อให้แบบมีระเบิดปิ้วปิ้วอ่ะมันก็มีไข่งอกมาอยู่ดี จบ คอยกัดแล้วกดออก
Sustenance. I yield for now.
ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ deck เนาะก็จะเป็น Location Warlock เป็น Egg Hunter แล้วก็เป็น Zerg Hunter นะครับ แต่ต้องบอกว่า deck ที่ผมใช้ไต่เยอะสุดเนี่ยผมไต่ตั้งแต่แบบ 3,000 มั้ง 3,000 Legend มาจนถึงตรงเนี้ย900 เนี่ยก็ใช้ Location Warlock ไต่มานะครับ แบบว่ามันเก่งมากแล้วมันสำหรับผมมันค่อนข้างเสถียรนะครับ แล้วมันเล่นไม่ยากมากด้วยนะครับ โดยส่วนตัวผมให้ Zerg Hunter ยากสุดใน meta ใน top tier 3 deck นี้เลยนะครับ Zerg Hunter ต้องใช้ความเข้าใจสูงนะครับ มันเป็น deck combo เป็น mid range combo นะครับ ส่วน Location Warlock มันจะเป็นแบบ mid range แบบเป็น mid range ปกติที่แบบรุกก็ได้ รับก็ได้ มี High Roll Shot นะครับ High Roll Shot ก็คือแบบมี Giant ต้นเกมไวๆมี Ultralisk 2ตัวอะไรเงี้ยมันแบบมัน strong จากตรงนั้นได้ ส่วน Egg Hunter ก็เป็น deck aggro เลยครับ deck aggro Deathrattle แบบเรียกไข่มาฟักไข่ปั๊บบอร์ดตีอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครกำลังหา deck เล่น ผมแนะนำว่า craft เล่นได้แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณไม่ต้องรอละเล่นได้เลย ผมรู้สึกว่า meta เปลี่ยนอีกไม่เยอะต่อให้เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เยอะแน่นอนแล้ว3 deck นี้ยังเก่งอยู่แน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ